ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปโค้งสุดท้ายได้พี่น้องเด้อคุยกันก่อนหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ หรือว่าสรุปโค้งสุดท้าย ครับทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่สิบเจ็ด สิบแปดอาจารย์พี่น้อง ครับแต่ว่าก็ลงไปเบื้องต้นแล้วเมื่อกี้โทรศัพท์พอแต้มติดขัด <laughs> ครับมีหกคะแนนหนึ่งเจ็ดคะแนนหนึ่งแปดคะแนนหนึ่งนะครับไปได้แล้วสองสามอาจารย์ นะครับ พ่อแต้มก็ย้อนรัดตัดตอนไปรถเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ลงไปแล้วสามอันสามอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา อันนี้พ่อแต้มเริ่มจากอาจารย์กำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูดแปดนะครับจับคู่แปดสามแปดสี่แปดเจ็ด ครับตัวเน้นนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผมโอ้ลืมแคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ เซียนวาปีปทุมพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม หกกับเจ็ดลงไปแล้วคะแนนพี่น้อง ครับบ้าวแหลม ครับฟันที่แปด ตัวเดียววิ่งเด้อครับเด้อวิ่งรูดแปดแต่ว่าจับคู่ฟันที่แปดสาม เน้นๆนะครับ เอาส่วนตัวกันตัวร่องกะเบิ่งไว้เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ที่เนียนปะ
อ่ะพี่น้องเบิ่งกันชัดๆครับ
เห็นไปเห็นมากกับลงพี่น้องขอโทษหลายๆเอาเขาลักเขาท่องนะบัดนี้ เอาเริ่มจากอาจารย์โอ้พี่เด้ออาจารย์กำแพงเพชรได้อพี่น้องเด้อ ครับเลขวิ่งแปดกับสองเอาลงคะแนนแปดกับสอง ครับเอาส่วนจับคู่ส่วนตัวเน้นก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ปูห้าเจ็ดแปดได้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะพี่น้องเอาลงคะแนนก่อนหกกับเจ็ด ครับเอาทีนี้แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ออกสายยาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อห้าเจ็ด <laughs> ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด สี่กับหกนะครับ เอาลงคะแนนก่อนต้องพี่น้องเนาะสี่กับหก ครับเอาส่วนจับกูพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ไว้ปังๆอีกเรื่องงวดที่ผ่านมากับเขาห้าเจ็ดตรงๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมง บนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้าอ้าวสี่กับเก้าลงคะแนนก่อน สี่ เก้าอ่าส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับโปรเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะครับไปต่อครับผม ครับไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากะแปดหนึ่งนะครับเด้อเขาตกกลับ เอาบนล่างวิ่งลูดตัวเดียวกันเจ็ดกับแปด คิดสองเทือนเนาะ
อันเดียวกันหมดเลยวะ
เออเจ็ดกับแปด
โอ้ สี่
เจ็ดกับแปดทั้งบนทั้งล่าง
เจ็ดสองครั้ง
แปดกับสองครั้งอ่าบานี้ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เลขสามตัวก็มีนะพี่น้องเด้อนั่น ครับพอเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เกฝนนครปฐมนะครับ บนล่างวิ่งลูด โอ้จะวางเนี่ยพี่น้องเพิ่นฟันที่สองตัวเดียว แต่ว่าก็สองสามสี่หกเจ็ดแปด
สองเก่านี่งามพี่น้อง
เออ เอาสองกับสองเพิ่นนั่นนะ ลงคะแนนสอง เกเพิ่นวิ่งสอง เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเกฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ครับไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง
สองเก่างามเด้อพี่น้อง
ครับปู่ศูนย์เจ็ดนี่งวดที่ผ่านมากกับเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเด้องวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูดสองกับสามครับ สองกับสาม ครับเอามันจะบ่ลืมลงคะแนน ครับนี่ครับงวดนี้ให้หาหน่อยหางพี่น้องหกหาง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชครับปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเอาลงคะแนนก่อนแปดกับเก้า ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเขาได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขจับคู่หลุดงวดนี้วันไหนมา
เก้าสองเด้อพี่น้อง
บนล่างวิ่งลูด แปดกับศูนย์เอาลงคะแนนแปดกับศูนย์ ลงคะแนนไปนำพี่น้องเอาบานนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อจับหน้าจอครับผม เน้นแปดสองแปดสี่นะครับ แปดสามบอเน้นนะครับเนาะแต่ว่าก็อย่าลืม <laughs>
ออกตัวเน้นเด้อพี่น้อง
ออกตัวเน้น
ของเพิ่น
เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณอะไรได้ครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม เซียนนาดีบนอย่างเดียวสั่นพี่น้องอ่าบนกับบนล่างบนวิ่งห้ากับหก เน้นที่หกเอาห้ากับหก ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้นที่ห้าสามหกสามนะครับ อ่าขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม เอาสุดใจพารวย งวดที่ผ่านมาเจ็ดห้าเด้อของอันสุดใจเด้อพี่น้องเด้อเข้าเจ็ดห้าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะเลขออกห้าเจ็ด ครับส่วนเลขวิ่นชุดวิ่นก็ เจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าพี่น้อง ส่วนบนล่างวิ่งรูดสามกับแปด ครับสามกับแปดพี่น้องเอาลงคะแนน สามกับแปด ครับ บานนี้เน้นนะพี่น้อง สุดใจเน้นให้ที่เจ็ดสามแปดสามสองหาง งวดที่ผ่านมากันเน้นสองหางเข่า เอางวดนี้ก็ควายปังๆอีกแต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม อาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมากะเขาอยู่นะอาจารย์ชมพู่นะครับ บนล่างวิ่งรูดสามกับแปดนะครับเอาสามกับแปดลงคะแนนก่อนพี่น้อง สามกับแปด ครับบานี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้นที่ติดสามนะครับ ก็มีเก้าสามแปดสามศูนย์สามครับตัวเน้น เอาอย่าลืมพี่น้องมักสอบก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เอาเซียนหนองคาย นี่ตัวเป่าน้ำได้พี่น้องเนาะเจ็ดเจ็ดแปดแปด เอาบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับแปดเอาลงคะแนนก่อนพี่น้องเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนะส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับก็มีเน้นสี่เจ็ดสี่แปดสามเจ็ดสามแปดพี่น้องตัวเน้น นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง ครับปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด สองกับเก้าพี่น้องเอาสองกับเก้าลงคะแนนก่อน สองกับเก้า ครับบานิส่วนชุดวินนะพี่น้องเด้อ ชุดวินนี่มีศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้า ครับ ปูเน้นที่สองเก้านะพี่น้องเด้อ เอาชุดวินมักจับเอาในนี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูได้หลายนะครับเด้อปูสมหวังเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล ครับพ่อแหลนอนนางวดที่ผ่านมาหนึ่งแปดเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับสองกับสามเอาลงคะแนนสองกับสาม สองกับสามบานิส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นที่เด้อเน้นสองเจ็ดกับแปดสามเน้นสองหางพี่น้อง ครับสองเจ็ดแปดสามเด้อครับเด้อเอาอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะครับแคปหน้าจอครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อแต้มนะครับ ของพ่อแต้มกับสิบ่ได้บอกกันยากเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูด สามกับสี่ เอาลงคะแนนสามกับสี่ บานนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับพ่อแต้มเน้นที่สามแปดสี่แปดได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนตัวที่โมเน้นก็มักเข้าก็เอา นะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม เอาพอเตรียมจะไปนับคะแนนเนาะพี่น้องเนาะบานนี้ก็เบาแหลมผ้ารวยน้ำกันนะครับไปเบิ่งน้ำกัน
เบิ่งเลขพ่อแต้มครับพี่น้องครับผมสามแปดที่ว่าชนกันหลายสำนักครับผม
ส่วนกันหลายสามแปดแปดสามพี่น้อง อืมเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำเนี่ย ครับ
มาเบิ่งคะแนนครับพี่น้องว่าเลขวิ่งนะครับเนาะตัวใดจะเด่นกันครับผม
เอาพี่น้อง พี่น้องก็จะพอเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะเห็นแล้วเนาะตัวเลขคะแนน ครับ ศูนย์มีหนึ่งคะแนนนะครับเด้อ หนึ่งไม่มีคะแนน สองมีห้าสามมีห้าสี่มีสี่โอมีสาม ห้ามีหนึ่งหกมีสี่ เจ็ดมีห้าแปดมีเก้าเก้ามีสาม สัดเจนนะพี่น้อง แปดตัวเดียวนะครับเน้นๆ
บ่เกี่ยวกับไผเลยงวดนี้พี่น้อง <laughs> บ่มีหมู่ อ่ะ พันแปดให้พี่น้องพี่น้อง
ฟันแปด
ครับผม
มานี่ล่อง
เด่น สองบ่หนึ่งก้อน
บ่แต้ม
สองสามเจ็ด
อืม สอง สาม เจ็ดพี่น้อง โอ้จับคู่ง่ายเลยเด้องวดนี้
สองแปดสามแปดเจ็ด
แม่นบ่ เออ
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสามไปนำ
ครับเจ็ดสองเจ็ดสาม
อืม
บ่หลายคู่พี่น้องครับผมครับนารุ่นนารุ่นครับ
แม่น
ยังไงไก่ปังๆเด้อครับสรุปแนวทางนี่กะ
อืม
ครับ
เอาตัวร่องนี่ก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ
มุมแรกเลยพี่น้อง
เออ
เน้นแน่จักหน่อยแปดสอง
แปดสองแปดสาม <laughs> พอเตรียมสิบ่จับได้งวดนี้เด้อ
ครับ
งวดก่อนจับบ่เข้าบ่ถูก <laughs> เอาขอให้แห้งๆรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่งรู้ผลเนาะพี่น้องเนาะครับอาจารย์ในอาจารย์ในเขาอาจารย์ในรุดเดี๋ยวค่อยพบพ้อกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้แห้งๆรวยๆ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มื้อแลงนี่โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม